ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในวงการเกมก็คงหนีไม่พ้น Nintendo Switch สอง เลยแหละฮะมาถึงตรงนี้ผมว่าทุกคนคงเห็นแล้วนะครับว่ากระแสเป็นยังไงบ้างไอตัวเครื่องอ่ะมันโอเคในระดับหนึ่งนะครับราคากับสเปคที่เพิ่มเติมขึ้นมาจัดว่าสมเหตุสมผลอยู่ แต่สิ่งที่คนเขาไม่พอใจเลยนะฮะก็คือราคาเกมนะครับ Nintendo เนี่ยได้มีการเซตมาตรฐานใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยการเปิดราคาเกมมาที่ แปดสิบ และ เก้าสิบ เหรียญซึ่งเป็นตัวเลขที่เราเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับพอเห็นแบบนี้แล้วฮะจากตอนแรกเนี่ยที่แบบว่างานเปิดตัวดูดีดู hype มากๆ ราคาเกมมาเท่านั้นแหละฮะคนหลายๆคนเนี่ยต้องถอยกลับมาตั้งหลักก่อนเลยอะสวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่คนเนี่ยเห็นราคาเกมกันไปนะครับ Nintendo ก็โดนถล่มหนักใช้ได้เลยนะครับ อย่างใน Stream Treehouse ที่เขาจัดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยเราได้เห็นคอมเมนต์เนี่ย flood รัวๆนะครับว่า drop the price บางคนก็ประชดประชันบอกให้ raise the price ขึ้นราคาไปอีกสิ ตรงนี้จะว่าไปแล้วไม่แปลกใจฮะ เพราะตามธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ยมันไม่มีใครอยากจ่ายเงินแพงขึ้นหรอกครับ การขึ้นราคาของ Nintendo เนี่ยอาจจะเป็นผลดีต่อบริษัทเขานะครับ แต่สำหรับฝั่งผู้บริโภคเนี่ยมันคงไม่ใช่ผลดีหรอกฮะ เพียงแค่ผมงงนะครับทำไมบางคนเนี่ยถึงเลือกจะยืนข้างองค์กรใหญ่ สนับสนุนการขึ้นราคาของบริษัทที่มี net profit ระดับพันล้านเหรียญนะครับและไม่พอนะฮะบางคนเนี่ยยังมีการมาดูถูกผู้บริโภคด้วยกัน หาว่าคนที่บ่นแพงเนี่ยจนบ้าง ไม่ปัญญาซื้อบ้าง คือคุณไม่คิดจะยืนข้างผู้บริโภคด้วยกันหน่อยเหรอฮะ ประเด็นนี้ผมไม่จำเป็นต้องมองอย่างเป็นกลางนะครับ และในโลกความเป็นจริงเนี่ยไม่มีใครเป็นกลางอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่าเราเนี่ยจะเลือกยืนอยู่ฝั่งไหนเท่านั้นเองฮะ อย่างเช่นว่าถ้ามีคนบอกว่าไอ้เกมเนี่ยเขาขึ้นราคาเพราะว่ามันสามารถทำ game share ได้ อีกฝั่งก็จะถามกลับนะครับ แล้วแพลตฟอร์มอื่นล่ะทำได้เหมือนกันไหม อีกอย่างก็คือทำไมเขาไม่ทำให้เป็นตัวเลือกล่ะฮะ อย่างเช่นถ้าเราจะเล่นแบบเล่นคนเดียวเนี่ย ก็เปิดราคาพื้นฐานมาราคาหนึ่ง แล้วถ้าอยากจะ game share เพิ่มเติมก็เพิ่มราคาไปอีกนิดหน่อยก็ได้ กลายเป็นว่าคนที่ไม่ต้องการใช้ฟีเจอร์เนี่ยต้องมาจ่ายเพิ่มไปด้วยแบบนี้เหรอฮะ หรือถ้าจะให้ดีเลยนะครับ ก็ทำเป็นฟีเจอร์พื้นฐานที่เราไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มไปเลย อันนี้ไม่ยิ่งดีสำหรับผู้บริโภคมากกว่าอีกเหรอ ที่ผมพยายามจะสื่อนะครับก็คือทุกอย่างบนโลกนี้มันมีเหตุผลมาหักล้างหมดเลยฮะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเอนเอียงไปฝั่งไหนมากกว่ากันนะครับถ้าเราเนี่ยรักแบรนด์แบรนด์หนึ่งมากๆ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรแย่ขนาดไหน เราก็จะหาเหตุผลมาสนับสนุนได้เสมอนะครับแต่ถ้าเราเนี่ยไม่ชอบแบรนด์ไหน ไม่ว่าสินค้าเขาจะดียังไง เราก็ต้องหาข้อติได้เสมออยู่แล้วนะครับส่วนคนที่เขาเนี่ยไม่ได้เป็นสาวกแบบหลับหูหลับตา หรือว่าไม่ได้เกลียดมากจริงเนี่ยเป็นแค่ผู้บริโภคที่สนใจสินค้าเฉยเนี่ยเขาก็พร้อมจะย้ายขั้วได้ตลอดเช่นเดียวกันฮะซึ่งผมเนี่ยต้องชี้แจงนะครับว่าผมเองไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นสื่อหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์แต่อย่างใด ผมเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบอัดคลิปแสดงความคิดเห็นของตัวเองลงบนเน็ตเท่านั้น และที่สำคัญฮะผมเป็นผู้บริโภคที่มีแนวโน้มจะซื้อ Switch สอง ด้วยนะครับ ผมเนี่ยจึงพูดในมุมมองของลูกค้าที่ไม่พอใจว่าเราเนี่ยอาจจะต้องจ่ายเงินแพงขึ้น ส่วนเหตุผลใดก็ตามที่อาจจะ support การขึ้นราคาอันนั้นเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแบรนด์และผู้ถือหุ้นเขาออกมาปกป้องกันละกันฮะและสิ่งที่ผมกำลังพูดตรงนี้ฮะมันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับฝั่งผู้บริโภคไม่พอใจทำคอนเทนต์ออกมาถล่มเยอะแยะไปหมดนะครับในขณะที่ Nintendo เนี่ยเขาใช้ช่องทางสื่อออกมาชี้แจง และล่าสุดนี้ฮะเขาออกมาบอกแล้วนะครับเขาพยายามอธิบายให้เราเข้าใจนะครับว่าราคาเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงบ้าง การตั้งราคาต่อจากนี้จะเป็นยังไงจากมุมมองของเขานะครับส่วนผู้บริโภคเนี่ยจะโอเคหรือเปล่าเห็นด้วยหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคเช่นเดียวกัน โดยคลิปนี้ผมจะสรุปสิ่งที่เขาพยายามนำเสนอให้ฟังนะครับพร้อมอธิบายในมุมมองผมนะย้ำนะครับว่าไม่ได้เน้นเป็นกลางเป็นแค่คอมเมนต์ของผมเท่านั้นฮะข้อมูลทั้งหมดที่เรามาคุยกันวันนี้นะครับไม่ใช่ Statement ของแบรนด์ Nintendo โดยตรงนะครับแต่จะมาจากคุณ Doug Bowser แล้วก็ Nate Bihldorff ทั้งสองคนนี้เขาเป็นระดับหัวหัวของ Nintendo America เลยนั่นแหละฮะและเขาทั้งสองฮะก็ได้มีการให้ข้อมูลไว้กับหลาย ๆ สื่อในมุมที่มีคนสงสัยกัน ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไล่ฟังแต่ละจุดนะครับไม่ใช่แค่เรื่องราคานะเรื่องแรกครับเดี๋ยวผมขอพูดถึงตัวจอยก่อนละกันฮะสิ่งนี้มันเป็นประเด็นมาตั้งแต่ช่วงของ Switch ตัวแรกแล้วนะครับคือไอตัว stick เนี่ยใช้ไปสักพักมันจะมีการ drift ได้นะครับซึ่งตอนนั้นก็จัดว่าเป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นที่แบบว่า Nintendo เนี่ยโดนฟ้องร้องกันไปเลยฮะแต่การแก้ปัญหาของเขาเนี่ยก็จัดว่าไม่ได้แย่นะครับเขาเคลมให้เพียงแค่สำหรับฝั่งผู้บริโภคเนี่ยเราก็อยากได้ของที่ดีโดยไม่มีปัญหาตั้งแต่แรกใช่ไหมล่ะพอยุคสมัยมันผ่านไปมาถึงในช่วงของ Switch สอง นะครับ ตอนนี้เราก็คิดนะครับว่าไอ้จอยใหม่เนี่ยมันควรจะเป็น Hall Effect แล้วใช่ไหมฮะ จะได้แก้ปัญหาเรื่อง Drift ไปได้สักทีนะครับ แต่ข้อมูลล่าสุดก็ออกมานะครับว่า Switch สอง เนี่ยไม่ได้ใช้ Hall Effect แต่อย่างใดนะครับ คือมีพวกสื่อเกมที่ลองเล่นไปช่วงแรกเนี่ยเขาไปถามตัวแทน Nintendo นะครับว่า feeling ในการเล่นเนี่ยมันดีขึ้นเยอะเลย เลยอยากรู้นะครับว่าเขาเนี่ยทำอะไรกับตัวจอยใหม่หรือเปล่า และตอนนี้มันเป็น Hall Effect แล้วหรือยัง ทาง Nintendo ครับก็ตอบกลับมาว่า Joy-Con สอง เนี่ยถูกออกแบบมาใหม่ตั้งแต่ต้น แต่มันยังไม่ใช่ Hall Effect เพียงแค่ว่า Feeling เนี่ยมันดีมากเฉยๆ สรุปง่ายๆคือตัวจอยใหม่เนี่ยฮะจากที่คนเขาลองเล่นกันมานะครับเขาบอกว่ามันดีขึ้นชัดเจน แต่ด้วยความที่มันยังไม่ใช่ Hall Effect เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปครับว่าใช้งานไปสักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยมันจะมีอาการ drift ไหมเห็นกันหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ยังไม่มีใครตอบได้นะครับและผู้ใช้เนี่ยจะ serious หรือเปล่าว่าไม่ใช่ Hall Effect เนี่ยก็แล้วแต่นะครับถ้าเขาให้ Hall Effect มาตั้งแต่แรกก็คงจะดี แต่ถ้าไม่ให้ก็อาจจะต้องไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมมาใช้แทนไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายอะไรนะครับเพียงแค่ผมเนี่ยหวังว่าการออกแบบใหม่ที่เขาว่าออกแบบใหม่ตั้งแต่ต้นเนี่ยจะคำนึงถึงการป้องกันปัญหาเรื่อง drift เป็นหลักฮะต่อมาฮะก็จะเป็นคำอธิบายของคุณ Doug Bowser นะครับเขาเนี่ยออกมาอธิบายครับว่าราคาเกมที่เปิดมา แปดสิบ เหรียญเนี่ยมันหมายความว่ายังไงสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ตรงนี้คือจุดที่เป็นดราม่ากันอยู่นะครับ คนเนี่ยเขาสงสัยกันว่าเกม Mario Kart World เนี่ยมันสมควรจะตั้งราคาสูงถึง แปดสิบ เหรียญได้เหรอฮะ และอันนี้ฮะเป็นราคาของตัว Standard Edition ด้วยนะ ดราม่าตรงนี้ครับ มันไม่ได้จบแค่ Nintendo อย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันทำให้คนกังวลฮะว่าถ้า Nintendo เนี่ยกล้าเปิดเกม Standard Edition มาราคานี้แล้ว แล้วค่ายอื่นที่เขาทำเกมด้วยต้นทุนที่มันสูงกว่านี้จะเปิดมาเท่าไหร่ และมันจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของราคาเกมเลยหรือเปล่า Doug เนี่ยเขาอธิบายนะครับด้วยการใช้ keyword ว่าราคานี้เป็นราคา variable pricing หรือว่าราคาแปรผันนั่นเองนะครับ คือเขาเนี่ยตั้งราคาตามความลึกของตัวเกม เช่นถ้าเกมเนี่ยมันสามารถเล่นได้นานมาก เล่นซ้ำได้หลายรอบ ราคามันก็จะสูงหน่อย และเขาก็บอกมาต่อนะครับว่าต่อไปเนี่ยเราเตรียมตัวได้เลยว่าจะเห็นการตั้งราคาแบบแปรผัน อารมณ์แบบว่ามันจะกลายเป็นปรัชญาในการตั้งราคาของ Nintendo ไปแล้วแหละฮะ แต่เขาก็ยังย้ำนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีการตั้ง benchmark มาณเวลานี้นะว่าเกมต่อไปเนี้ยมันควรจะตั้งราคาเท่าไหร่บ้าง คือเอาจริงๆครับในมุมเนี้ยผมมองว่าพอเข้าใจได้อยู่นะครับแต่ถามว่ามันเคลียร์ประเด็นเลยไหมก็ไม่อยู่ดีนะครับเพราะเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยคือเหมือนเขาเนี่ยพยายามบอกความหมายว่าบางเกมเนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่าเกม และมันจะกลายเป็นการสร้างลำดับชั้นของตัวเกมเองนะครับแม้กระทั่งเกมแบบ first party ของเขาเนี่ยก็มีลำดับชั้นนะฮะอย่างเช่น Donkey Kong Bananza เนี่ยขายอยู่ เจ็ดสิบ เหรียญ Mario Kart World ขายที่ แปดสิบ เหรียญและเกม Tech Demo ที่เขาเอามาขาย สิบ เหรียญเนี่ยเขาก็มีการตั้งราคามาแตกต่างกันใช่ไหมแบบนี้ก็หมายความว่าไอเกม demo ราคา สิบ เหรียญเนี่ยมันต้องห่วยแตกแน่นอน ส่วน Mario Kart เนี่ยจะเป็นเกมที่ดีกว่า Donkey Kong เพราะว่าขายราคาแพงกว่า สิบ ดอลลาร์อย่างนั้นเหรอครับ ถ้าเขาจะตั้ง variable pricing จริงๆเนี่ยนี่แหละครับ ผมถึงสงสัยฮะว่าเขาเอาปัจจัยอะไรมาตั้งตัวเลขตรงนี้เอาอะไรมาเป็น variable นะครับงบประมาณในการพัฒนาเหรอ แบบว่า Mario Kart ใช้งบสูงกว่า Donkey Kong ก็เลยตั้งแพงกว่าอย่างนี้เหรอฮะหรือว่าถ้าตามที่เขาบอกเนี่ยคือเรื่องความลึกของเกม ก็อาจจะสรุปได้นะครับว่า Mario Kart เนี่ยเล่นได้นานกว่า เลยตั้งแพงกว่าอย่างนี้เหรอฮะคือมันแปลกๆ แล้วก็ยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ครับแล้วเกมบนแพลตฟอร์มอื่น หรือว่าของค่ายอื่นที่เขาลงทุนไปมากกว่านี้ มีระบบที่ล้ำลึกกว่านี้ทำไมเขาถึงไม่กล้าตั้งราคาขาย แปดสิบ เก้าสิบ เหรียญล่ะครับ ถ้าเราอ้างอิงราคาเกมจากงบการพัฒนาเกมเนี่ยก็หมายความว่า จี ที เอ หก เนี่ยควรจะขาย ห้าร้อย เหรียญเลยไหมฮะ เพราะมันเป็นเกมที่ใช้งบพัฒนาสูงที่สุดจาก Entertainment ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ใช่แค่เกมนะ หรือถ้าจะอ้างอิงตามชั่วโมงที่เราเล่นเนี่ย แบบนี้เราก็สามารถเอา Candy Crush มาขาย หนึ่งร้อย เหรียญไหมครับ เพราะว่าจะว่าไปแล้วมันก็สามารถเล่นได้สนุกไม่รู้จบเหมือนกันนี่ ตรงนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับ มารอดู Direct ของ Mario Kart ในวันที่ สิบเจ็ด แล้วกันฮะ เราเนี่ยอาจจะได้คำตอบมากขึ้นว่ามันจะอลังการขนาดไหน แต่เขาเนี่ยมีการบอกไว้นะครับว่ามันจะใหญ่อย่างไม่เคยเห็นมาก่อน มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ค้นพบ และจะเป็น Mario Kart ที่อัดแน่นที่สุดเท่าที่เคยมีมาสำหรับแบรนด์เขาเนี่ยก็ต้องคิดว่าสิ่งที่เขาให้เนี่ยมันเหมาะสมแล้วนะครับเขาถึงกล้าตั้งราคาออกมาแบบนี้ แต่สำหรับฝั่งผู้บริโภคเนี่ยจะคิดยังไง อันนี้ก็ต้องรอดูอีกเรื่องไปฮะ ซึ่งถ้าเรามองอีกแง่เนี่ยเอาจริงเราอาจจะไม่ต้องคิดอะไรมากก็ได้นะครับ เราคงไม่สามารถหาคำตอบอะไรได้จาก Nintendo อยู่แล้วนะครับ มันมีหลายอย่างของแบรนด์นี้ที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ และถ้าเราตั้งคำถามก็อาจจะถูกโจมตี ไม่ว่าคำถามนั้นเนี่ยจะ make sense หรือไม่ก็ตามครับ ประเด็นต่อมาก็คือเกม Welcome Tour หรือว่าไอ้ Tech Demo ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ จริง ๆ แล้วอันนี้มันก็ไม่ใช่เกมซะทีเดียวนะครับ มันคือ tutorial ในรูปแบบเกมที่จุดประสงค์ก็คือให้ผู้ใช้เนี่ยได้ลองฟีเจอร์เป็นการหัดเล่นรู้จักตัวเครื่องมากขึ้นพร้อมความสนุกนั่นเองนะครับ อารมณ์เหมือนกับว่าตัว Wii Sport ที่ติดมาเครื่อง Wii ตัวแรก หรือว่า Astro's Playroom ของ PlayStation ที่ให้มาฟรีนั่นแหละครับ แต่ของ Nintendo Welcome Tour เนี่ยเขาขายนะครับเขาเปิดราคามา สิบ เหรียญ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถมองได้หลายมุมอีกนะครับ บางคนอาจจะคิดได้ว่าอะไรกันแค่ สิบ เหรียญเนี่ยจ่ายไม่ได้หรอ แค่เศษเงินเอง อีกมุมก็สามารถคิดกลับกันได้นะครับว่าอะไรกันแค่ สิบ เหรียญเนี่ย bundle ฟรีมากับเครื่องไม่ได้หรอ แค่เศษเงินเนี่ยยังจะเอาอีกเนอะ ใช่ไหมครับ แล้วแต่คนมองเลยตรงนี้นะครับ ถ้าอยู่ข้าง Nintendo ก็อาจจะคิดว่าทุกอย่างเนี่ยต้องมีต้นทุนการพัฒนา คิดเงินไปก็ถูกแล้ว แต่ถ้าเป็นฝั่งผู้บริโภคเนี่ยก็จะมองว่าอะไรกันขายเครื่องมา สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วให้ Tech Demo มาด้วยจะเป็นอะไรล่ะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับปู่นินเนี่ยเขาก็สามารถเลือกทำการตลาดได้ สอง ฝั่งนะครับ ถ้าสมมติว่าไอ้ Welcome Tour เนี่ยมันดีมาก แล้วให้ฟรีแบบว่า Astro Playroom เนี่ยคนก็มาเชิดชูนะครับว่าของฟรียังดีขนาดนี้แบรนด์ก็ได้เครดิตไปเต็มๆนะครับ แต่ไม่ฮะ Nintendo ไม่เลือกทำอย่างนั้นนะครับ เขาเลือกจะเอาเงิน สิบ เหรียญจากผู้บริโภคแทน ก็เนี่ยครับ ทั้งเรื่องราคาเกม ทั้งเรื่องราคา demo เนี่ย มันจึงไม่แปลกนะครับ ที่คนเขามอง Nintendo ว่าเป็นแบรนด์แห่ง greed หรือว่าความละโมบนะครับ และคำนี้ผมไม่ได้คิดเองนะฮะ ลองไป search Google ดูได้เลยนะครับ ว่ามีกี่คอนเทนต์ที่ใช้keyword ว่า greed เนี่ย เพราะว่าแกเนี่ย Nintendo เนี่ยเล่นเอาทุกเม็ดเลยฮะ นิดๆหน่อยๆ สิบ เหรียญก็จะเอาอะ สำหรับผมเนี่ยฮะผมรู้สึกโอเคกับตัวเครื่อง Switch สอง นะ เอาจริงอยากได้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่โอเคกับราคาเกมแค่นั้นเองนะครับ แม้ว่าเราเนี่ยยังไม่เห็นราคาโซนไทยก็ตาม แต่สิ่งที่ผมพยายามจะสื่อก็คือ การที่ Nintendo เนี่ยขึ้นราคาในโซนสหรัฐ เราไม่ได้พูดถึงแค่ในเกมของ Nintendo นะครับ แต่เราพูดถึงตลาดเกมโดยรวม ว่าจะมีการปรับตามหรือเปล่า เป็นมาตรฐานใหม่หรือเปล่า ต่อให้เราเนี่ยไม่ได้คิดจะซื้อ Switch ไม่ได้สนใจ Nintendo เลยก็เถอะ การทำแบบนี้มันก็มีแนวโน้มนะครับว่าค่ายอื่นเขาจะปรับราคาตาม และใช้จุดนี้ชี้นำผู้บริโภคต่อไป ชี้นำในที่นี้หมายความว่ายังไงนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเกมในอนาคตเนี่ยจะปรับราคาตามทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ทุกวันนี้ราคาเกม Triple A มันอยู่ที่เฉลี่ย เจ็ดสิบ เหรียญใช่ไหมเป็นมาตรฐานใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาไม่นานนะครับ แต่ Nintendo เนี่ยเริ่มขยับแล้ว ถ้าสมมติว่าค่ายอื่นเนี่ยเขาขยับตามไปเปิดที่ แปดสิบ เก้าสิบ เหรียญ เสร็จแล้วขายจริงที่ เจ็ดสิบ เหรียญเหมือนเดิม มันจะเหมือนว่าค่ายนั้นเนี่ยเป็นคนดีเป็นฮีโร่อยู่ข้างผู้บริโภคนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ฮะ มันคือราคาเดิมในตอนแรกกันแหละ ทั้งในตอนแรกเนี่ยเอา เจ็ดสิบ เป็นราคาตั้ง แต่ตอนนี้ เจ็ดสิบ มันกลายเป็นราคาที่ลดแล้วแทนนะครับ อันนี้คือหนึ่งในกรณีตัวอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ส่วนเกมไหนที่จะมั่นใจขึ้นหน่อย ก็สามารถเปิดราคาเกินมาตรฐานเดิมเกิน เจ็ดสิบ ไป แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ได้เลยแหละ หรือถ้าต่อมาเรามามองในราคาของโซนทั้งหลายนะครับ เราอาจจะรู้สึกว่าฝั่งไทยเนี่ยคงไม่แพงขนาดนั้นหรอก ไม่ถึง แปดสิบ เก้าสิบ หรอก ขายจริงเป็นเงินบาทเผลอๆแค่ พันห้าร้อย สองพัน เองมั้ง แต่อย่าลืมนะครับ มันอาจจะดีแค่จากฝั่งของ Nintendo ที่ขายเป็นโซนนะครับ แล้วค่ายอื่นที่เขาไม่ได้ตั้งราคาเป็นโซนฮะ เห็น Nintendo เนี่ยเปิดไปแล้ว เขาตั้งราคาใหม่มาทั่วโลกเลย อันนี้ทำยังไงฮะ เราควรจะเห็นดีเห็นงามกับเรื่องนี้แหละครับ ผมถึงมองว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่มากกว่า Nintendo ครับ ผมกลัวว่าเกม พี ซี เกม Console เนี่ยมันจะมีมาตรฐานใหม่ของราคามาทั้งหมดเลยอะ ส่วนประเด็นเรื่อง variable pricing หรือว่าราคาแปรผันที่เขาบอกมาเนี่ยฮะอันเนี้ยผมเห็นด้วยบางส่วนนะ เพียงแค่ว่าเราเนี่ยควรจะอ้างอิงตามความเหมาะสม และอยู่บนพื้นฐานความชัดเจนนะครับ อย่างเช่นฮะถ้าอ้างอิงตามงบพัฒนาเนี่ยเราไปดู จี ที เอ หก นะครับใช้งบพัฒนาไปพันล้านเหรียญนะครับอันเนี้ยจะเปิดราคามาขาย ร้อย เหรียญก็คงจัดว่าคุ้มมากอยู่ดีนะครับคำถามคือ Mario เนี่ยใช้งบไปเท่าไหร่เหมาะการขายที่ แปดสิบ เหรียญไหม หรือว่าถ้าเราจะอ้างอิงตามความลึกกับเนื้อหา อันเนี้ยเกมที่เหมาะสมนะครับผมว่าเป็น Baldur's Gate สาม นะครับ บางคนเนี่ยเล่นไปหลายพันชั่วโมง และอันเนี้ยยังไม่นับเกมเล็กๆ แต่สูบวิญญาณอย่างเช่น Stardew Valley นะครับ ผมเนี่ยเล่นไปเป็น สิบ เป็นร้อยชั่วโมงมั้ง ซื้อราคาเต็มมา สิบห้า เหรียญเอง โคตรคุ้มเลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่า Mario Kart World เนี่ยจะมีความลึกได้ระดับ แปดสิบ เหรียญจริงหรือเปล่าอ้อและ variable pricing เนี่ยควรจะมี สอง ด้านนะครับ ถ้าจะ variable จริงก็ต้องมีเกมที่ถูกลงด้วยนะครับ ไม่ใช่มีแต่แพงขึ้นอย่างเดียว ทั้งหมดนี่แหละครับที่ผมพยายามจะสื่อ ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถมองได้ทั้ง สอง ด้านตลอดนั่นแหละฮะ ผมเองเป็นผู้บริโภคผมก็มองนะครับว่าการขึ้นราคาครั้งนี้มันไม่สมเหตุสมผล ยิ่งกับ Nintendo ที่เป็น Product แนว Mainstream Product แนวดูเป็นมิตรกับครอบครัวเนี่ยจะซื้อเกมตอนนี้ต้องมาคิดแล้วคิดอีกนะครับ แต่ละเกมต้องจ่าย แปดสิบ เหรียญ ในขณะที่ฝั่งแบรนด์เนี่ยก็ปล่อยคีย์ดิจิทัลให้คุณดาวน์โหลดไป แต่ละ copy เขาไม่จำเป็นต้องมีต้นทุนเพิ่มเติมอะไรมากมายด้วยซ้ำนะครับ คือเขาจริงๆแล้วจะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้ อยู่แค่ว่าเขาจะหวังฟาดกำไรมากหรือน้อยเท่านั้นเองครับ และถ้าพูดถึง Nintendo โดยรวมเนี่ยมันเปรียบเสมือนวัยเด็กของผมเลยนะครับ ผมโตมากับเครื่องของเขาเลยฮะ ทุกวันสุดท้ายของเทอมอะโรงเรียนผมเนี่ยจะมีการปล่อยฟรีให้เด็กแบบทำอะไรก็ได้นะครับ ตอนนั้นทุกคนครับควัก Game Boy Color Game Boy Advance ออกมาฮะมานั่งจับโปเกมอนกัน ผมเนี่ยยังให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยกันจับโฮโอจับลูเกียกันเลยประมาณว่าแบบว่า ห้าหก คนมาช่วยกัน slam ปุ่ม A ปุ่ม B เนี่ยถลุงปุ่มแทบแตกครับ เล่นกันโคตรคุ้มไม่ต้องรักษาฮะเพราะว่าราคาการเข้าถึง Ecosystem ของเขาเนี่ยมันถูกและเข้าถึงง่ายไง Nintendo ที่ผมโตมาด้วยเนี่ยมันคือแบรนด์ที่เป็นมิตรกับเราครับ เป็นแบรนด์ที่พ่อแม่สามารถซื้อให้เด็กเล่นโดยไม่ต้องควักเนื้อมากนัก แต่พอมาหลังเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะครับ มันกลายเป็นแบรนด์ระดับคนทำงานไปแล้วฮะ ผมก็เพิ่งรู้สึกตัวเหมือนกันนะครับ ว่าราคาเครื่องบวกราคาเกมตอนนี้ผมเอา Switch สอง ไปเทียบกับ อาร์ โอ จี Ally ไปเทียบกับ เอ็ม เอส ไอ Claw ซะแล้วนะครับ ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นสินค้าคนละตลาดเลยด้วยซ้ำนะครับ Nintendo Switch ควรจะเป็นสินค้าระดับ Mainstream ส่วนในพวก Ally พวก Claw เนี่ยปล่อยให้เป็นระดับ High End สามหมื่น บวกๆไปเถอะ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้เครื่อง Gaming Handheld ที่เป็นมิตรกับทุกคนเนี่ยมันกำลังจะหายไปอย่างช้าๆเหลือแต่ของเล่นของคนมีตังค์และผมเนี่ยก็รู้สึกเสียดายพอสมควรนะ ก็ประมาณนั้นละกันฮะ อย่างที่ว่าไปเลยนะครับว่าคลิปนี้คือความรู้สึกของผมล้วนๆนะครับ และไม่ว่ายังไงผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับว่าราคาเกมเนี่ยควรจะอยู่ที่ระดับ แปดสิบ เก้าสิบ โดยเฉพาะเกมที่ควรจะเป็นมิตรอย่างของ Nintendo นะครับ แต่ยุคหลังๆเนี่ยก็ต้องเข้าใจแหละฮะว่าแบรนด์เนี้ยมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วแหละ